เคมีบำบัดจะเข้าไปจัดการกับเซลล์แต่ก็จะเข้าไปทำลายเซลล์ปกติด้วยเช่นกัน การใช้เคมีบำบัดช่วยรักษาได้อย่างไรมาฟังกันหนึ่งในการจัดการกับเซลล์คือการใช้เคมีบำบัดจะเข้าไปจัดการกับเซลล์ที่มีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะเข้าไปฆ่าเซลล์ให้ตาย แต่อีกผลกระทบหนึ่งนั่นก็คือเคมีเนี่ยก็จะเข้าไปทำลายเซลล์ปกติด้วยเช่นกัน จึงทำให้ร่างกายของผู้ป่วยเสื่อมโทรมลงหลังจากที่รับเคมีบำบัดนั่นเอง ถ้ายังมีเซลล์หลงเหลืออยู่กลับมาแบ่งตัวเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว หรือหากจัดการเซลล์ให้สงบลงแล้วก็ตาม เมื่อไหร่ที่ภาวะร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำลงเพราะสารเคมีมันทำลายภูมิคุ้มกันโรคของผู้ป่วยเนี่ยไปมากทำให้เซลล์เกิดขึ้นใหม่ เพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วได้เช่นกัน จะว่าไปจากข้อมูลทางการแพทย์หรือว่ากลุ่มนักวิจัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีการรักษาเคมีบำบัดผ่าตัดรังสีบำบัดต่างๆ ยังไม่มีวิธีการใดเนี่ยทำให้หายขาดได้ แต่ถ้าดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี และอยู่ในวินัยก็จะทำให้โรคสงบใช้ชีวิตร่วมกันอย่างยืนยาวมากขึ้น โดยเน้นที่การเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย หลีกเลี่ยงการกระตุ้นต่างๆ โดยเน้นเรื่องของอาหารอากาศอารมณ์พื้นฐานเลยนะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอาหารเน้นสารอาหารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ลดการอักเสบเซซามิกแซดมีสารอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกันสามารถใช้ควบคู่กับการทำเคมีบำบัดอีกด้วย เรามีเอกสารยืนยันชัดเจน
ถ้าฟังแล้วคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์ออกไปเพื่อคนที่คุณรัก และสอบถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมได้ที่ LINE @zenezz ZENEZZ.
ควรกินอาหารหลากหลายครบ5หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภคเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค